และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับลูกค้าที่ส่งแว่นกันแดดมาเปลี่ยนเลนส์ครับผมเนื่องจากเลนส์เก่าได้เสื่อมสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยแว่นรุ่นนี้รุ่น อาร์ บี สี่หนึ่งเก้าห้า เอฟ ลูกค้าต้องการสั่งอะไหล่เลนส์ใหม่ครับทางเราก็สั่งให้ นี่ครับ สินค้าลิขสิทธิ์แท้เลนส์ตรงรุ่นสามารถสวมใส่ได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปเจียขอบตกแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ มาเริ่มกันเลยครับ โดยแว่นตัวนี้เลนส์ที่ติดมาให้จะเป็นเลนส์โพลาไรซ์ครับ ดังนั้นเลนส์ที่เราสั่งมาก็เป็นเลนส์โพลาไรซ์ตรงรุ่นครับผม วิธีทดสอบง่ายๆครับว่าเป็นเลนส์โพลาไรซ์หรือเปล่า ให้นำเลนส์สอง แบบนี้มาซ้อนกันแบบนี้ครับ แล้วก็ลองหันดูสิ เห็นไหมครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของเลนส์โพลาไรซ์หรือลูกค้ามีความสนใจในการตัดเลนส์กันแดดโพลาไรซ์มีค่าสายตาต้องการสีต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ที่คลิปถัดไป หรือติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ Facebook หรือ ไลน์ ของเราได้เลยครับ มาเริ่มเปลี่ยนกันครับ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ทำการ fitting แล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบให้ลูกค้าครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเลนส์เสื่อมสภาพ ทางร้านไม่มีอะไหล่ไม่สามารถสั่งอะไหล่มาให้ได้ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่เราได้เลยครับ ไม่ว่าท่านจะสั่งซื้อมาจากร้านไหนก็ตาม เพราะว่า SELF Online Optical จำหน่ายแต่กรอบแว่นลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นหรืออะไหล่ก็จะต้องเป็นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้น สั่งตรงจากแบรนด์ผู้ผลิต หรือผู้ถือลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าท่านจะได้รับสินค้าปลอมสินค้าลอกเลียนแบบหรือก๊อปเกรด A เกรด B อะไรก็ว่ากันไป ท่านสั่งซื้อที่ SELF Online Optical ยังไงท่านก็ได้แต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ของแท้เท่านั้นครับผม